การประกวดวรรณกรรมรางวัลวรรณศิลป์อุเชนี ซึ่งแบ่งออกเป็นสองระดับเหมือนกันก็คือนักเรียนกับประเภทประชาชน ปรากฏว่ามีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดประเภทความเรียงทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชิ้นนะคะ เป็นนักเรียน หกสิบเจ็ด ชิ้น เป็นประชาชน หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น
และสำหรับรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียง ได้แก่ เข้าสู่พิธีรับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการ โครงการประกวดวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกฝ่าย ที่ได้ดำเนินการประกวดครั้งนี้
ขอส่งกำลังกำลังใจนะครับเพื่อการผลิตผลงานวรรณกรรมต่อไป อันจะเป็นการเชิดชูเกียรติและระลึกถึงอุเชนีได้เป็นอย่างดี
ผมคิดว่างาน รางวัลอุเชนีจะเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่คู่แวดวงวรรณกรรมต่อไปเพราะว่า บทกวี เป็นการเน้นความสำคัญ ของเนื้อหาบทกวี เน้นให้เห็นอุดมคติ ของบทกวี และเน้นให้เห็นอุดมการณ์ของคนเขียนกวี
และสำหรับรางวัลผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้แก่ คุณธีรวัฒน์ยิ่งถาวร คุณอภิชาติดำดีค่ะ และสำหรับรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียง
ภาพรวมของงานประกวดความเรียงในครั้งนี้นะคะ ในหัวข้อเดียวกันนะคะ หยัดอยู่สู้โลกพาลาจนกว่าอรุณจะรุ่งราง การประกวดวรรณกรรมรางวัลวรรณศิลป์อุชเชนี ซึ่งแบ่งออกเป็นสองระดับเหมือนกันก็คือนักเรียนกับประเภทประชาชน ปรากฏว่ามีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดประเภทความเรียงทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชิ้นนะคะ เป็นนักเรียน หกสิบเจ็ด ชิ้น เป็นประชาชน หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น คัดกรองเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่ามีผลงานเข้าสู่คณะกรรมการตัดสินทั้งหมด สามสิบแปด ชิ้นนะคะ เป็นของนักเรียน สิบแปด ชิ้น ก็จะเห็นว่า ประเภทนักเรียนนี่จะมากกว่ากวีนิพนธ์เท่าตัวพอดีเลยค่ะ ของเมื่อกี้คุณนวรัตน์รายงานว่านักเรียนนี่เข้ารอบกลอนสุภาพมา เก้า ชิ้น ของความเรียงนี่เข้ามา สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นประชาชน ยี่สิบ ประชาชนเท่ากันเลยค่ะ ประชาชนความเรียงก็ ยี่สิบ จริงๆก็ยังยังเหมือนทุกปีนะคะ คือว่า ผลงานความเรียงเนี้ยจะมีลักษณะของการสะท้อนภาพชีวิตที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ คือมันมาจาก มาจากเนื้อแท้ของชีวิต คือถ้าเป็นบทกวีเนี่ยเราจะเห็นลักษณะที่ที่มันเป็น การตีความชีวิตออกมาในลักษณะของภาพนามธรรม ส่วนใหญ่จะออกมาในลักษณะนั้นมันจึงจะกินใจ แต่ถ้าเป็นความเรียงเนี่ยผู้เขียนจะต้องลงมาในรายละเอียด ลงมาในรายละเอียด ต้องแสดงเรื่องราวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมาจากตัวจริงๆของชีวิต หรืออาจจะมาจากการจินตนาการ ซึ่ง อาจจะมาจากชีวิตในประเทศไทย หรืออาจจะมาจาก การอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาจากทั่วโลกก็ได้นะคะ ความเรียงในปีนี้ก็จะมี ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะมี เรื่องที่ต้องไปโรงเรียน ไปหาหมอฟัน ไป มีปัญหาชีวิตครอบครัว มีเรื่องพ่อแม่ มี ถ้าเป็นประชาชนก็จะมีเรื่องการเป็นครอบครัวนะคะ เป็นมีลูก มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรม มีการเผชิญหน้ากับความตาย มีเรื่องของ ชีวิตผู้อพยพ มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องของการเผชิญหน้ากับโควิดนะคะ ส่วนในกลวิธีการสร้างสรรค์ก็ยังแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือว่ามีกลุ่มที่ใช้ความคิดนำ คือ คือพยายามเสนอว่าไอ้ความคิดอย่างนี้กับความคิดอย่างนี้มันมัน มันแตกต่างกันยังไง หรือว่าพยายามเสนอว่าความคิดสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยตัวความคิดเป็นตัวสำคัญ แต่ก็มีอีกประเภทหนึ่งซึ่ง ใช้ตัวความรู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตนะคะเล่าเรื่องนะคะก็ แล้วแล้วถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้เรื่องความรู้สึกเนี่ย เราจะจับได้ว่าความเรียงนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเรื่องสั้น คือพออ่านแล้วเนี่ยมันจะมีหัวมีท้ายมีมีการเขียนซึ่งใกล้เคียงกับเรื่องสั้นมากๆซึ่งครูอุเชนีก็มีงานแบบนี้ทั้งสองแบบเลยค่ะบางเรื่องเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึก โอ้ ความเรียงของครูชิ้นนี้เหมือนเหมือนเรื่องสั้นเลย คือมันมีตัวละครมีอารมณ์ แต่ว่าบางเรื่องก็จะเป็นตัวความคิดที่เฉียบคมนะคะซึ่งผู้ส่งเข้าประกวดก็ทำได้ทั้งสองแบบนะคะมีทั้งสองแบบ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับ ความเรียงก็คือเรื่องของภาษานะคะซึ่ง ภาษาที่ที่ผู้ส่งเข้าประกวดความเรียงเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือทำแบบเดียวกับที่ครูทำก็คือภาษาที่มีความไพเราะงดงาม นะคะต้องเน้นเน้นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเขียนเป็นความเรียงเนี่ย มันจะต่างจากเรื่องสั้นโดยทั่วไปตรงที่ว่ามันมีภาษาที่งดงามมากๆมันเรียบเรียงอย่างดีเป็นภาษาที่ประณีตนะคะ ซึ่ง ชิ้นที่เข้ารอบมาเนี่ยก็ถือว่ามีมีความประณีตทางภาษาแล้วก็มีการ สะกดผิดน้อย แต่ก็ยังมีค่ะยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น โดยสรุปรวมแล้วเนี่ยผลงานประเภทความเรียงในปีนี้ทั้งสองสองกลุ่มนะคะก็คือทั้งนักเรียนและทั้งประชาชนก็มี ลักษณะของการ เขียนที่น่าพอใจน่าพอใจพอสมควรนะคะแต่ว่า เราก็ยังเป็นความหวังอยู่ว่าเรายังอยากได้ความเรียงที่มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างค่ะ และขอเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญพณท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีประธานในพิธีขึ้นมอบรางวัลค่ะ รางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียง ในระดับนักเรียนเริ่มด้วยรางวัลรองชนะเลิศนะคะ มีทั้งสิ้นสองรางวัล โดยไม่มีการจัดลำดับค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ รางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียงระดับนักเรียนได้แก่ ณัฐศินีเรืองสิริค่ะ จากผลงานนะคะที่มีชื่อว่าคำปลอบใจจากดวงตะวันค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียงระดับนักเรียนได้แก่ คุณภคพิชยา ฟุ้งอมรกุลค่ะ จากผลงานนะคะที่มีชื่อว่าเวลาที่ฟ้าคราม และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทความเรียงระดับนักเรียนได้แก่ คุณวชิรธานสารบัน กับผลงานที่มีชื่อว่าหมายเพียงหนึ่งอรุณรุ่งรางอันพร่างแสง และสำหรับการประกาศรางวัลในระดับต่อไปนะคะ เป็นรางวัลประเภทความเรียงระดับประชาชนค่ะ รางวัลรองชนะเลิศทั้งหมดนะคะ มีสองรางวัลด้วยกัน ไม่มีการจัดลำดับเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียงระดับประชาชนได้แก่ คุณสรายุทธอินประยูน จากผลงานที่มีชื่อว่า ความตายผู้เป็นประธานงานวิวาห์ คุณสรายุทธติดภารกิจนะคะ มีผู้แทนมารับรางวัลค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทความเรียงระดับประชาชนได้แก่ คุณการิยายูโซะ จากผลงานที่มีชื่อว่าผู้โอบกอดความสมบูรณ์พร้อม สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุชเชนีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทความเรียง ระดับประชาชนได้แก่ คุณถนอมขุนเพชร จากผลงานที่มีชื่อว่าบินผ่านสภาพชีวิต แปรปรวน และจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ระหว่างผู้ที่ได้รับรางวัลและคณะกรรมการตัดสินประเภทความเรียงค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คณะกรรมการตัดสินประเภทความเรียงขึ้นร่วมบันทึกภาพค่ะ อาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างบางคมบางค่ะ ผศ.สกุลบุญยทัศน์ค่ะ คุณชุติมาเสวกุล คุณณรงค์ฤทธิ์ยงจินดารัตน์และบาทหลวงอนุชาชัยเดชค่ะ
หมายเพียงหนึ่งอรุณรุ่งรางอันพร่างแสง แดดเที่ยงที่แผดลำแสงอันระอุ ทะลุทะลวงช่องหลังคาเรือลำน้อย ได้ฟื้นคืนสติที่วูบดับลงของหญิงสาว จากเหตุการณ์อันระทึกขวัญเมื่อคืนก่อน เธอรีบสำรวจความปลอดภัยของลูกน้อยในอ้อมอก ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ ทันทีที่รู้ว่าเขายังมีลมหายใจ รอยยิ้มเปี่ยมหวังแห่งเธอก็พลันปรากฏ มือทั้งสองอันซีดเซียวเหี่ยวกร้าน พลันโอบกอดเลื่อนในอกด้วยความเต็มตื้น ด้วยเพราะอยากลบความหลังอันเลวร้ายอย่างเหลือแสน ณ ดินแดนที่เธอและครอบครัวอพยพหนีตายมา ดวงตาแสนเศร้าของหญิงสาว จึงเบิกเบิ่งมองออกไปไกลแสนไกล คลับคล้ายค้นหาอนาคตอันหมดจดสดใสกว่าที่เคยเป็น ทว่า กลับไม่มีสิ่งใดให้เธอได้ค้นพบ เว้นเพียงเส้นบรรจบสุดสายตา ระหว่างฟากฟ้า กับมหาสมุทรเท่านั้น ลึกลงไปในลานใจอันไหวสั่นของหญิงสาว ความทรงจำเก่าๆ ได้ฉายภาพเรื่องราวที่เธออยากลบเลือน ให้กลับแจ่มชัดขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เธอ ครอบครัว และเพื่อนร่วมชาติพันธุ์ ถูกขับต้อนออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ด้วยระบบยุทธการเข่นฆ่าอันป่าเถื่อน ชีวิตบริสุทธิ์นับไม่ถ้วน ถูกพรากจากสิทธิ์แห่งการมีชีวิต เรือนร่างอาบโลหิตนับหมื่นแสน ถูกทิ้งขว้างให้นอนตายเน่าเหม็นอย่างน่าอเนจอนาถ กระทั่งทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลก ก็มิวายถูกอธรรมซ้ำเติม หลายหมู่บ้านที่ชีวิตบริสุทธิ์ของทารกและเด็กๆ ต้องถูกแผดเผาทั้งที่ยังมีลมหายใจ ภาพเหล่านั้นยังคงตามหลอนหลอกตอกย้ำใจเธอ ให้รำลึกถึงมันอยู่เสมอ
บางชีวิตเผชิญเคราะห์กรรมจนเศร้าเกินไป เขาเคยคิดลาโลกทั้งที่ไม่รู้ว่าความตายจะพาหนีพ้นความเศร้าหรือไม่ แวบสุดท้ายคิดถึงเพื่อนเก่าอยากกล่าวคำอำลาจึงนั่งรถตู้ประจำทางมาหาดใหญ่ คุยกับท่านสามชั่วโมงจนคิดจะบวชท่านกลับไม่เห็นด้วย พี่ศิษย์เล่า จังหวะนั้นเราต่างกวาดสายตาผ่านหมู่ยอดไม้จากเนินเขาลงเบื้องล่างตามเสียงพระสวด ประทัดระเบิดรัวหลายชุดตามด้วยควันไฟลอยจากปล่องเมรุ กลิ่นไหม้เอียนตลบคลุ้ง งานศพที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผสมโรงความหดหู่เกินจะกล่าว ข้าพเจ้าชอบแววตานักสู้ชีวิตของพิสิทธิ์ เปล่งเปล่งประกายในความแห้งผาก เปี่ยมความหวัง แม้บางคราวแอบเห็นเขายืนร้องไห้ใต้ต้นหว้าหิน การมีชีวิตบนโลกไม่ใช่เรื่องง่ายดายเลย ยิ่งต้องเดินต่อจากความสูญสิ้นพ่ายแพ้หมดรูป จะอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้เสี้ยวนาทียาวนานสำหรับคนทุกข์ ข้าพเจ้าแซงมองไม่เห็นยามเขาร้องไห้ หันมองผืนฟ้ามองเครื่องบินลดระดับลงภาคพื้นดิน ชวนหนึ่งชวนนึกถึงประสบการณ์จริงครั้งเคยบินผ่านสภาพอากาศเลวร้าย เสียงปะทะโครมครามดังเรือเล็กถูกคลื่นตีใกล้แตกเป็นเสียง เสียงครางคำรามเครื่องยนต์ตีฝ่าพายุ ขอเพียงอย่าสำลักดับพ่ายแพ้ลงกลางคัน ตัวเรานั่งในห้องโดยสารชีวิตเท่านั้น เทียบพิสิทธิ์ทุกข้าพเจ้าค่อยแฟบฝ่อลง ตอนลงตอนจากกระท่อมหลังนั้นมาเขายังเพียรมุ่งมั่น ถอนตะปูโดยไม่รู้หรอกว่าส่งต่อพลังอันงดงามมาสู่ข้าพเจ้าผู้พร้อมออกไปบินผ่านต่อสู้ภัยผ่านแห่งชีวิตอีกครั้ง ขอบคุณครับ
ความรู้สึกแรกของผมก็คือว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้ทุกคนกำลังมีอยู่ก็คือรู้สึก โศกเศร้า สูญเสีย เราสูญเสียเด็กๆที่จะ ก้าวหน้าเจริญต่อไปนะครับจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น บทกวีบท ที่ส่งเข้ามามีความเศร้ามากมาย มีเรื่องเศร้าเต็มไปหมดเลยครับ แต่ความรู้สึกโศกเศร้าเนี่ยเราก็ได้รับความบรรเทาใจจากสองอย่าง เรามีเพื่อน เรามีคนที่พร้อมให้กำลังใจ เรามีความเชื่อว่าเขาไปดี เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันก็ทดแทนกัน แต่แน่นอนนะครับความสูญเสียเราคงไม่รู้สึกมีความสุข เราจึงไม่อยากให้เกิดการสูญเสียอีกต่อไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องของเราที่จะต้องช่วยกันนะครับต้องเห็นความสำคัญของชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตเหล่านั้นเนี่ยครับเติบโตแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป ความรู้สึกที่สองนะครับคือผมรู้สึกมองไปทางไหนผมต้องลงไปขอบคุณแทบจะทุกคนเลย งานแต่ละงานที่เกิดขึ้นเราเพียงสองมือเนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆ ผมมองไปไม่คือต้องขอบคุณตั้งแต่แบบข้างหน้าแถวยันออกไปข้างนอกคนจัดอาหารคนเตรียมสถานที่ ชีวิตทุกๆวันของเราจึงเป็นการขอบคุณ ขอบคุณผู้คนที่ช่วยเรา ขอบคุณคนที่ผลักดันเราให้มีวันนี้ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เรา ยังยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ สู้โลกกันต่อไป สุดท้ายผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความหวังครับ การประกวดวรรณศิลป์อุเชนีเมื่อจุดตั้งต้นเราก็ มันจะได้ไหมเนี่ย ที่สุดมันมาถึงปีที่หกแล้วครับ ปีที่เจ็ดเมื่อกี้นี้คุยกับพี่ๆคณะกรรมการผมก็บอกว่าเลขเจ็ดที่มันอาถรรพ์นะคือดูหนังนะฮะเขาบอกว่าเจ็ดปีคนที่คบกันก็ ก็อาจจะอาจจะต้องแยกทางหรืออะไรเงี้ยครับ แต่เผอิญว่าเลขเจ็ดเนี่ยครับสำหรับศาสนาเป็นเลขที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นปีหน้าผมมีความหวังว่า รางวัลเนี้ยมันจะพัฒนาแล้วก็เติบโตแต่ต้องอาศัยทุกคนนะครับแล้วก็ต้อง มีความหวังต่อไปครับ แล้วความหวังที่ผมมีเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมโดนดักตั้งแต่ วีดิทัศน์แล้วคือเวลาที่นึกถึงอาจารย์ประคินเนี่ยครับ เราก็จะรู้สึกแบบ ความรู้สึกของคนที่มันคิดถึงห่วงหากันครับ แล้วพอผมเจอภาพที่ไม่ใช่ภาพนิ่งอะครับมันเป็นภาพเคลื่อนไหว ผมเลยมีความหวังว่า ถ้าเราทำชีวิตดีๆเนี่ย เราไม่อยู่บนโลกนี้แต่เรายังมีชีวิตอยู่ เราไม่ได้จากไปไหนเลยความดีของเรายังอยู่ตรงนี้ ใช่ครับหยัดอยู่สู้โลกพาลาจนกว่าอารุณรุ่นหลังขอบคุณมากครับ